สวัสดีค่ะ เย็นวันนี้เราจะมาดูผัก ตอนนั้นที่ปลูกกันนะคะ ว่ามันโตไปถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง นี่ ผักบุ้งก็เริ่มโตแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นผักคอส โตได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ คอสผัก กาดหิน อันนี้จะกินกับลาบ ก็โตประมาณนี้แล้วนะคะ ทางนู้นจะเป็นผักชี เริ่มโตแล้ว ถ่าย บริเวณรอบ สวนนะคะ แปลงนี้ก็จะเป็นผักชีนะคะ ผักชี นี่คือยังไม่ได้ขึ้นเท่าไหร่นะ ยังเล็กอยู่ อันนี้ค่ะ ยังต้นเล็กอยู่เลย มาดูแปลงต่อไปนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลงอะไรมั้ง โอ้ยร้อน ช่วงเวลานี้มันสี่โมง อันนี้เขาปลูกอะไรเนาะ เป็นขึ้นๆ ผักอะไรเนาะ อันนี้มันยังไม่งอกงามขึ้นมาเลย นี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น น่าจะเป็นผักบุ้ง น่าจะเป็นผักบุ้งนะ ขึ้นมาเต็มเลย นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศยามเย็น ที่เก่ากระท่อมน้อย ก็มีเป็นสามแปลง เสียงนกกระร้องจิกจิกจักจัก ยามเย็น นี่ผักบุ้ง ผักบุ้งไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะ มันเป็นอยู่ที่ดินหรือเปล่า ดินมันแข็ง ผักมาเลยโตช้า ปลูกผักสวนครัว ป่ากล้วย นี่จะเป็นสระปลาบริเวณรอบสวนนะคะ นี่ต้นมะขาม แซ่บๆ ต้นสัก อืม อันนี้จักรยาน คู่ใจของป๊อบนะ ปั่นมาจากบ้านประมาณห้าโลได้ ก็นี่ค่ะ จะมาไลฟ์สดตรงกระท่อมน้อยนี้ อยู่บ้านก็เบื่อแล้ว ก็เลยมาเดินมาดูผัก ว่าโตถึงไหนแล้วนะคะ เย็นๆมาก็จะมีนกร้อง มีแต่ป่า ไม่มีไอ้ บ้านคนก็ห่างๆแถวนี้ มายิงนก โอ้ อากาศเย็นนะคะ อากาศเย็น มีลมเย็นๆนะคะ เดินรอบๆบริเวณ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ